Google Maps Stalker โลกดิจิทัล แอปที่ใช้ทุกวันแต่ทำไมถึงไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียว แม้จะเป็นธุรกิจต้นทุนสูงฉ่ำแต่รู้ไหมคะ ว่าจริงๆแล้วกลับสร้างรายได้มหาศาลระดับแสนล้านต่อปีเลยทีเดียว แล้ว Google Maps ทำเงินยังไง และทำไมถึงแข็งแกร่งจนไม่ว่าใครก็ยากที่จะแทนที่ได้ แต่ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวของ Google Maps อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube Thairath Money ไว้ก่อนนะคะ ย้อนกลับไปในปี สองพันสาม ที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย คู่พี่น้องชาวเดนมาร์ก ลาส และเยนรัสมุสเตน พร้อมเพื่อนอีก สอง คนก็คือโนเอล กอร์ดอน และสตีเฟน มา ได้ร่วมกันก่อตั้งสตาร์ทอัพชื่อ Where to Technologies เพื่อสร้างโปรแกรมแผนที่สำหรับเดสก์ท็อป ต่อมาในปี สองพันสี่ พวกเขาได้เข้าไปนำเสนอไอเดียธุรกิจกับ Google ซึ่งตอนแรกก็ดูเหมือนว่า Google ก็ไม่ได้จะสนใจอะไรเท่าไหร่นัก จนกระทั่งผู้ก่อตั้งแนะนำให้แปลงจากแอปพลิเคชันเดสก์ท็อปให้กลายเป็นแพลตฟอร์มเว็บที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าดูสิ Google ก็เลยตัดสินใจเข้าซื้อกิจการในที่สุดด้วยราคาที่คาดว่าน่าจะต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยซ้ำ และต้องบอกว่านั่นไม่ใช่เพียงการซื้อกิจการครั้งเดียวของ Google ในช่วงเวลานั้น ในปีเดียวกันนี้เอง Google ยังซื้อกิจการอีก สอง บริษัท ได้แก่ Keyhole บริษัทที่พัฒนาเทคโนโลยีแผนที่ สาม มิติ จากภาพถ่ายดาวเทียมและทางอากาศ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็น Google Earth ด้วยมูลค่าการซื้อประมาณ สามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ และอีกบริษัทหนึ่งก็คือ ZipDash สตาร์ทอัพด้านการวิเคราะห์ข้อมูลจราจรแบบเรียลไทม์ด้วยมูลค่าเพียง สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการเข้าซื้อกิจการที่คุ้มค่าที่สุดของ Google เลยก็ว่าได้ค่ะ เนื่องจากเทคโนโลยีนี้ช่วยให้ Google Maps สามารถแสดงข้อมูลจราจรแบบเรียลไทม์ได้นั่นเอง หลังจากใช้เวลาพัฒนาอีกไม่กี่เดือน Google ก็ได้มีการเปิดตัว Google Maps อย่างเป็นทางการในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้า เป็นบริการแผนที่ดิจิทัลบนเว็บไซต์ที่ช่วยให้การค้นหาเส้นทางทำได้ง่ายขึ้น และสามารถค้นหาสถานที่ต่างๆ ซูมเข้า ซูมออก และเลื่อนแผนที่ได้ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วทันทีที่เปิดตัวนะคะ Google Maps ก็ไม่ได้จะประสบความสำเร็จทันทีทันใดหรอกค่ะ เพราะว่าในช่วงเวลานั้นนะคะ ก็มีผู้เล่นรายใหญ่อย่าง MapQuest แล้วก็ Yahoo Map ที่ครองตลาดอยู่ก่อนแล้ว แต่ Google ก็ไม่ได้ยอมแพ้หรอกค่ะ ตัดสินใจรื้อแพลตฟอร์มใหม่ทั้งหมดเพื่อเพิ่มความเร็วและปรับปรุงประสบการณ์ผู้ใช้นั่นเองค่ะ และแล้วในปี สองพันเจ็ด ก็เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ Google Maps ด้วยการเปิดตัว สอง ฟีเจอร์สำคัญ หนึ่ง Street View ฟีเจอร์ที่ให้ผู้ใช้มองเห็นถนนทั่วโลกราวกับยืนอยู่ที่นั่นจริงๆ สอง Google Maps Mobile คือการนำแผนที่ลงสู่โทรศัพท์มือถือ นอกจากนี้ยังเพิ่มฟีเจอร์ My Location ที่ใช้เสาสัญญาณโทรศัพท์ระบุตำแหน่งโดยประมาณ ซึ่งสร้างความแตกต่างอย่างมากในยุคที่ จี พี เอส ยังไม่ได้ติดตั้งในโทรศัพท์ทุกเครื่อง และในปีเดียวกันนั้น สาวก Apple ยังจำกันได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น iPhone รุ่นแรกเปิดตัวค่ะ เริ่มต้นยุคสมาร์ทโฟนที่ Apple ร่วมมือกับ Google นำแผนที่มาใช้บน iPhone ด้วยหน้าจอสัมผัส การซูมด้วย สอง นิ้ว และอินเทอร์เฟซที่สวยงาม ต่อมาในปี สองพันแปด Google ก็เปิดตัว Android โดยมี Google Maps เป็นแอปพื้นฐานในทุกเครื่อง ขยายการเข้าถึงแผนที่ให้ผู้ใช้ทั่วโลก ความร่วมมือหวานฉ่ำระหว่าง Apple กับ Google ก็ได้ดำเนินมาจนถึงกระทั่งปี สอง องพันสิบสอง นะคะ แต่ด้วยความมั่น Apple ชีก็เปิดตัว Apple Map เป็นของตัวเอง แต่การเปิดตัวนั้นล้มเหลวค่ะ เพราะว่าข้อมูลไม่แม่นยำ แถมตอนนั้นนะคะ ก็โดนด่าฉ่ำแบบหนูไม่ได้จริงๆอะลูก จนกระทั่ง ซี อี โอ นะคะ อย่างทิมคุกก็ต้องออกมากล่าวขอโทษ แล้วก็บอกว่า เออ ให้ทุกคนเนี่ยไปใช้แอปอื่นก่อนนะ รวมถึง Google Maps ด้วยนั่นเอง และ Google ก็ไม่รอช้าหรอกค่ะ รีบเลยล่ะค่ะ รีบพัฒนา Map สำหรับ iOS แล้วก็เปิดตัวมานะคะ ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะว่ามียอดดาวน์โหลดสูงถึง สิบ ล้านครั้งใน สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกเลยทีเดียว และในปี สองพันสิบสาม Google ได้ยกระดับความสามารถด้วยการซื้อ Waze มูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นแอปนำทางที่เน้นการมีส่วนร่วมของผู้ใช้ในการช่วยกันรายงานอุบัติเหตุ จราจรติดขัด ซึ่งต้องบอกว่าการซื้อครั้งนี้ไม่เพียงได้เทคโนโลยีล้ำค่า แต่ยังสามารถกำจัดคู่แข่งที่มีศักยภาพไปพร้อมกันด้วย แหม ฉลาดจริงๆ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ จนวันนี้ Google Maps มีผู้ใช้มากกว่า สองพัน ล้านคนต่อเดือน ซึ่งปัจจุบัน Google Maps ทำได้มากกว่านำทาง มันเป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมข้อมูลร้านค้าแบบเต็มรูปแบบ แต่เชื่อไหมคะว่าธุรกิจนี้ถือเป็นบ่อเงินบ่อทองของ Google เลยก็ว่าได้ แม้จะไม่ได้มีการประกาศออกมาเป็นทางการในงบการเงินของ Google เอง ว่าธุรกิจนี้สามารถทำเงินได้มากเพียงใด แต่ทาง Morgan Stanley เคยมีการประมาณการไว้นะคะ ว่าปี สองพันยี่สิบสาม เพียงปีเดียว Google Maps สามารถสร้างรายได้มากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียว และสิ่งที่น่าสนใจคือ Google Maps ไม่เคยคิดค่าบริการจากเราเลยแม้แต่บาทเดียว แต่กลับสร้างรายได้ระดับแสนล้าน เพราะสิ่งนี้เป็นมากกว่าหมุดบนแผนที่ แต่มันคือขุมทรัพย์ของข้อมูลที่ Google ใช้ต่อยอดได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพราะจากข้อมูลที่เขามีนั้น ถ้าจะบอกว่านี่คือสต็อกเกอร์แห่งโลกดิจิทัล ก็คงไม่ได้ผิดเพี้ยนเท่าไหร่นัก และนี่คือ สาม ประเด็นสำคัญที่เราจะมาสรุปกันว่าทำไม Google Maps ถึงเป็นธุรกิจที่สร้างการเติบโตได้อย่างน่าทึ่ง และทำเงินมหาศาลให้กับ Google ได้มากมายขนาดนี้ ประเด็นที่หนึ่ง ทุ่มทุนมหาศาลเพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุด Google ไม่ลังเลที่จะลงทุนทรัพยากรมหาศาลเพื่อสร้าง Google Maps ให้เป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดในตลาด ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนส่งรถ Street View กว่าพันคัน ออกไปถ่ายภาพถนนทั่วโลก ส่วนในพื้นที่ที่รถเข้าไม่ถึงนะคะ Google ก็มีการออกแบบ Street View Tracker เป็นเป้สะพายหลังติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ให้พนักงานสะพายเดินถ่ายภาพ ทั้งหมดนี้ทำให้วันนี้ค่ะ เรามีภาพถนนกว่า สิบหก ล้านกิโลเมตร ครอบคลุมมากกว่า ร้อย ประเทศ แน่นอนว่าการถ่ายภาพทั่วโลกเช่นนี้นะคะ ก่อให้เกิดความกังวลด้านความเป็นส่วนตัว แต่ Google ก็ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีเบลอหน้า ป้ายทะเบียนรถ และเปิดให้มีการร้องขอเบลอบ้านทั้งหลังได้เช่นกันค่ะ และแทนที่จะมองว่าค่าใช้จ่ายมหาศาลเหล่านี้เป็นภาระ แต่ Google กลับมองว่าจริงๆแล้วทั้งหมดนี้มันเป็นการลงทุนระยะยาวที่สร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันที่ยากจะเทียบได้ และผลลัพธ์คือการครองตลาดอย่างเบ็ดเสร็จนั่นเอง ประเด็นที่สอง โมเดลธุรกิจที่แข็งแกร่ง พร้อม Data ที่ทำเงินได้ไม่มีที่สิ้นสุด ต้องบอกว่า Google Maps ไม่ได้เป็นเพียงแค่แผนที่ แต่เป็นฐานข้อมูลมหาศาลของโลกจริง ที่สามารถนำไปต่อยอดได้ไม่รู้จบ โดย Google สามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้สร้างมูลค่าได้หลากหลายรูปแบบ เริ่มต้นจากโฆษณาที่แนบเนียน ทุกคนเคยสังเกตไหมคะ ว่าทำไมบางร้านถึงมีโลโก้บนแผนที่ เมื่อคุณเห็นโลโก้สีเขียวของ Starbucks หรือตัว M สีเหลืองของ McDonald's บนแผนที่ ต้องบอกว่านั่นไม่ใช่บริการที่ฟรีหรอกค่ะ แต่เป็น Promoted Pin ที่ธุรกิจจ่ายให้ Google เป็นรายเดือนเพื่อโดดเด่นกว่าคู่แข่ง และเมื่อคุณค้นหาคำว่าร้านอาหารใกล้ฉัน ร้านที่ปรากฏอันดับแรกๆ พร้อมป้าย ad เล็กๆ นั้น จ่ายเงินเพื่อตำแหน่งพิเศษนี้ค่ะ โดยระบบประมูลโฆษณาของ Google จะทำงานแบบเรียลไทม์ ยิ่งมีการค้นหามากเท่าไหร่ ยิ่งมีการประมูลสูง Google ก็ยิ่งทำเงินได้มากขึ้น ต่อด้วยการขาย เอ พี ไอ ให้บริษัทอื่น หรืออธิบายง่ายๆแบบนี้ค่ะ คือการให้เช่าเทคโนโลยีแผนที่กับบริษัทอื่นๆ นึกถึงแบบนี้นะคะ ทุกครั้งที่เวลาเราเรียก Uber DoorDash หรือว่าจอง Airbnb แผนที่ที่เราเห็นในแอปเหล่านั้นก็คือ Google Maps ทั้งสิ้น ซึ่งธุรกิจเหล่านี้นะคะก็จ่ายค่า เอ พี ไอ ให้ Google ตามจำนวนการใช้งาน ในช่วงปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด แค่ Uber เพียงรายเดียว จ่ายเงินให้ Google ถึง ห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว และสุดท้ายคือการขายข้อมูลเชิงลึก Google Maps เก็บข้อมูลมหาศาล เรียกได้ว่าทุกวินาทีทั้งการเดินทาง พฤติกรรมผู้บริโภค ความหนาแน่นของร้านค้า และการเปลี่ยนแปลงของเมือง ซึ่งข้อมูลเหล่านี้มีค่ามหาศาลเมื่อนำไปวิเคราะห์และขายต่อนั่นเอง ต้องบอกว่า Google Maps ผสานไปกับทุกบริการของ Google ทำให้ระบบนิเวศทั้งหมดแข็งแกร่งขึ้น ที่ช่วยเพิ่มมูลค่าของโฆษณาบน Google ทั้งระบบอีกด้วย ประเด็นที่สาม กลยุทธ์ความฟรีที่สร้างวงจรการเติบโต ด้วยกลยุทธ์อันชาญฉลาดของ Google Maps คือการให้บริการฟรีกับผู้ใช้ทั่วไป แต่เก็บเงินจากธุรกิจที่ต้องการเข้าถึงผู้ใช้เหล่านั้น โดยผู้ใช้ทั่วไปได้ใช้แผนที่ที่คุณภาพสูง โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว ทำให้มีผู้ใช้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ธุรกิจจ่ายเงินเพื่อแสดงโลโก้บนแผนที่ หรือปรากฏในผลการค้นหาอันดับต้นๆ บริษัทเทคโนโลยีจ่ายค่า เอ พี ไอ เพื่อใช้ข้อมูลแผนที่ในแอปของตัวเอง ยิ่งมีผู้ใช้มากเท่าไหร่ ยิ่งมีธุรกิจจ่ายเงินให้ Google เพื่อเข้าถึงผู้ใช้เหล่านั้นมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นวงจรที่เสริมกันและกันที่ทำให้ Google Maps เติบโตอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ความฟรีนี้ยังทำให้ Google Maps กลายเป็นมาตรฐานของอุตสาหกรรมที่คนส่วนใหญ่หันมาใช้โดยอัตโนมัติ ทำให้คู่แข่งแทบจะไม่มีโอกาสเข้ามาในตลาดนี้เลยด้วยซ้ำ ในขณะที่ผู้ใช้ได้รับประโยชน์มหาศาลจาก Google Maps โดยไม่ต้องจ่ายเงิน บริษัทกลับสามารถสร้างรายได้มหาศาล และถ้าหากลองประเมินมูลค่าบริษัทของ Google Maps เพียงอย่างเดียว จะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่ามูลค่าใกล้เคียงกับ Mercedes-Benz เลยล่ะค่ะ จากสตาร์ทอัพเล็กๆในออสเตรเลียที่คาดว่า Google น่าจะซื้อมาในราคาไม่ถึง ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยซ้ำ สู่แพลตฟอร์มที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของผู้คนกว่าพันล้านทั่วโลก นี่จึงเป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนไอเดียธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นธุรกิจที่มีมูลค่ามหาศาล และทุกวันนี้แทบจะนึกไม่ออกเลยแหละค่ะว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไรถ้าไม่มี Google Maps ติดตามเรื่องราวความเป็นไปของโลกยุคใหม่ Digital Economy และ Future of Finance กับรดา ลภัสรดาได้ที่ Digital Frontier และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Thairath Money ไว้ทุกช่องทางนะคะ